มื้อนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยว เดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท มาติดตามกระแสความศรัทธาขององค์หลวงปู่ จากความฮือฮาผ้ายันต์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่อยู่สนามรบไทยกัมพูชา กระสุนปืนบ่สามารถทะลุกล่องผ้ายันต์ของหลวงปู่ได้ สร้างกระแสฮือฮาขึ้นมาทันที มื้อนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวจึงมาเช็คกระแสอยู่บริเวณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท มาเบิ่งกันครับ รถก็ยังจอดเต็มบริเวณลานจอดรถคือเก่าครับพี่น้อง ขอนแก่น กรุงเทพมหานคร ชัยภูมิครับ ร้อยเอ็ด นี่ครับ ใกล้ๆ เฮานี่ครับ พี่น้องชาวพุทธสาธุชนผู้ใดบ่ทันเคยมาก็มาเบิ่งนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท มื้อนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมาเช็คเรตติ้ง พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ